Money Amulet ความคิดเห็นเกี่ยวกับเครื่องรางเพื่อความโชคดี ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยปราศจากเหตุผล นอกจากนี้การซื้อของ Amulet เงินเกิดจากสถานการณ์บางอย่าง ส่วนใหญ่มักเป็นการค้นหาความสุขและความเป็นอยู่ของคุณเอง Amulet เงินคือการช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายของคุณ กับคุณคุณสามารถบรรลุมาก โชคลาภชีวิตความมั่งคั่งความรักและความสุข แต่คุณยังสามารถระวังสถานการณ์ที่ไม่ดีและอันตรายมาก เพราะสามารถปกป้องคุณจากความโชคร้าย อะไร Amulet เงินมีลักษณะอย่างไร เงิน Amulet หรืออื่นๆ Amulet ของความมั่งคั่งเป็นวัตถุธรรมดาดูเหมือนซึ่งมีลักษณะเล็กน้อย เช่นเหรียญเก่าที่มีรูสี่เหลี่ยมตรงกลาง เป็นเครื่องรางของขลังซึ่งต้องขอบคุณสีทองของมันทำให้คุณเข้าถึงได้ ด้วยรูปลักษณ์ที่สวยงาม Amulet Money สามารถพกติดตัวไปกับคุณได้เสมอ เช่นบนคอเป็นพวงกุญแจหรือซ่อนไว้ในกระเป๋าของคุณ คุณยังสามารถเก็บไว้ในสถานที่ที่ไม่ซ้ำกันในบ้านของคุณเพื่อให้ปลอดภัยและปราศจากข้อบกพร่องใดๆ แสดงในอพาร์ตเมนต์จะตกแต่งที่สมบูรณ์แบบและในเวลาเดียวกันทำให้โอเอซิสส่วนตัวซึ่งเป็นบ้านของคุณไม่ต้องสอ งดใสอยู่ภายใต้การคุ้มครองของเขา พระเครื่องเงินทำงานอย่างไร เริ่มต้นด้วยความจริงที่ว่าไม่มีเครื่องแบบที่เป็นสากลที่สามารถทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ อย่างไรก็ตามมีพระเครื่องเงินเป็นรายบุคคลที่มีไว้สำหรับบุคคลที่กำหนด จากนั้นในนามของพิธีกรรมโบราณมีการเฉลิมฉลองและเป็นที่ที่มันได้รับอำนาจที่มีประสิทธิภาพ มันกลายเป็นของคุณเท่านั้น พระเครื่องเงินที่ไม่ซ้ำกันและไม่ซ้ำกันเร็วๆ นี้จะเริ่มให้ความร่วมมือกับพลังงานของคุณเอง พระเครื่องเงินเป็นหลักเพื่อนำความสุขของเจ้าของ ขอบคุณเขาเขาจะกำจัดความยากจนปัญหาและหนี้สิน ชีวิตที่ดีขึ้นจะอยู่ที่ปลายนิ้วของคุณ การกำจัดปัญหาทางการเงินเป็นขั้นตอนแรกในการดำเนินการดังกล่าว เงิน Amulet มีศักยภาพในการใช้พลังงานที่พิเศษและด้วยการสะกดที่คุณใส่ไว้ก่อนที่จะโดนคุณคุณสามารถนำผลลัพธ์ที่ไม่เหม อืออนใครได้อย่างแท้จริง คุณต้องจำไว้ว่าอำนาจของพระเครื่องไม่ได้ถูกปล่อยออกทันที บางครั้งอาจต้องใช้เวลาหลายสัปดาห์หรือหลายเดือนเพื่อให้พลังงานมีความแข็งแรงเพียงพอที่จะนำสิ่งที่คุณคา ได้หวังการโหลดเงิน Amulet ที่มีพลังงานกินเวลาได้มากเท่าที่คุณสามารถทำได้ ยิ่งคุณลองมากเท่าไหร่ ยิ่งคุณพูดมากขึ้นเกี่ยวกับความปรารถนาของคุณ ยิ่งคุณติดตามความคิดและการกระทำของคุณ ในยิ่งเร็วเท่าใดเครื่องรางจะพร้อมให้คุณได้ทุกอย่างที่คุณฝันถึง เมื่อถึงจุดที่ดีที่สุดของพลังงานแขนของคุณจะเต็มไปด้วยความสุขความมั่งคั่งโชคลาภการส่งเสริมการขายบางที อาจจะชนะการจับสลากหรือการลดหรือการชำระหนี้ที่มีคนร่วมกับคุณหลายปีมาแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณขึ้นอยู่กับความต้องการของคุณ เงิน Amulet คุณสามารถเพิ่มพลังของมันได้หรือไม่ ครั้งหนึ่ง Amulet และทาลิสแมนต้องจัดการด้วยตนเองหมายความว่าอย่างไร พวกเขาไม่สามารถส่งผลกระทบต่ออำนาจของพวกเขาในทางใดๆวันนี้คุณสามารถเพิ่มพลังพิเศษให้กับตัวคุณ Amulet ได้จะทำอย่างไร ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดคือการให้ชื่อจริงของคุณเมื่อสั่งซื้อ เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่พระเครื่องได้รับมอบหมายให้คุณเท่านั้นแล้วมันจะเป็นไปได้ที่จะรวมพลังของคุณ ขั้นตอนต่อไปคือการพูดคุยกับ Money Amulet เป็นประจำเกี่ยวกับความปรารถนาและความต้องการของคุณ ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าการกล่าวถึงพระเครื่องจะเพิ่มประสิทธิภาพอย่างมากพูดคุยเกี่ยวกับอะไร ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณต้องการบรรลุคุณสามารถพูดคุยเกี่ยวกับเป้าหมายและความฝันของคุณโดยทั่วไปได้ แต่คุณสามารถทำซ้ำสิ่งที่สำคัญและมีค่าที่สุดต่อคุณได้ตลอดเวลา คุณต้องการความรักในกรณีนี้บอก Amulet เงินของคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้ คุณฝันเกี่ยวกับการชนะเกมตัวเลขบอกฉันเกี่ยวกับเรื่องนี้คุณต้องการแต่งงานกับชายที่ร่ำรวยหรือแต่งงานกับเศรษฐีมหาเศรษฐีจำไว้ โดยการแจ้งให้ทราบเครื่องรางของแรงบันดาลใจของคุณคุณสะสมพลังงานของคุณในนั้นซึ่งในช่วงเวลาที่ได้มาหลายอ อำนาจก่อให้เกิดคูณโปรดจำไว้ว่าเงิน Amulet ไม่ได้เป็นเพียงการรับประกันความสำเร็จทางการเงิน แต่ยังมีโอกาสที่จะบรรลุความสามัคคีของชีวิตความสมดุลทางการเงินที่คุณต้องการบรรลุผ่านพระเครื่องก็จะแปลเป็นทรงกลมอื่นๆในชีวิตของคุณ เริ่มต้นจากความสำเร็จในชีวิตการทำงานของคุณเช่นการส่งเสริมการทำงานโครงการใหม่หรือการเปลี่ยนงานที่ดีคือ ผลเพื่อความสำเร็จในชีวิตส่วนตัวของคุณสุขภาพความสุขในความรักการเติมเต็ม การใช้เงิน Amulet มีความปลอดภัยหรือไม่การซื้อเหรียญ Amulet เป็นหนึ่งในขั้นตอนที่ปลอดภัยที่สุดในการครอบครองโชคลาภและความสุขที่ไม่จำกัด อำนาจของพระองค์ทำงานได้ในทางบวกและไม่มีเหตุผลเท่านั้น พระเครื่องไม่สามารถทำอันตรายต่อเจ้าของหรือแม้กระทั่งบุคคลที่สาม การกระทำของเขาเป็นเพียงคนที่สั่งซื้อและพิธีกรรมที่มีการเฉลิมฉลอง ดังนั้นเขาสามารถขับไล่โชคร้ายออกจากตัวคุณและนำความสุขได้ แต่พระเครื่องเงินไม่สามารถนำความโชคร้ายความเศร้าหรือความวิตกกังวลของคุณไปให้กับคุณหรือคนที่คุณรักได้ พระเครื่องเงินช่วยคุณได้อย่างไร วิธีที่คุณขับรถพระเครื่องเงินขึ้นอยู่กับคุณมักใช้ในการดึงดูดความมั่งคั่งชนะในเกมโอกาสกำจัดปัญหาทางการเงินหรือได้รับความสุขในหลายระดับของชีวิตเช ผลในที่ทำงานรักหรือในธุรกิจตัวอย่างของสิ่งที่คุณสามารถขอเงิน Amulet คือ งานดีโปรโมชั่นสัญญาใหม่ความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจของคุณเองชนะในเกมของโอกาสหรือการแข่งขัน ได้รับเงินบำเหน็จเป็นจำนวนมากหรือเป็นมรดก กระแสเงินสดที่ไม่คาดคิด รู้ความรักในชีวิต ขับไปโชคร้ายจนถึงขณะนี้ ซื้อบ้านในฝันหรือรถของคุณ วันหยุดต่างประเทศที่คุณยังไม่สามารถจ่ายได้ เงิน Amulet ความคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญ ช่วงเวลาที่สวยงามไม่ต้องฝันไกลเลย ในฐานะนักบำบัดโรคพลังงานชีวภาพฉันรู้ได้ง่ายว่าสามารถจัดการพลังงานที่สะสมอยู่ในร่างกายมนุษย์และบริเวณ รอบๆได้อย่างไร Amulet เงินเป็นจำนวนหนึ่งรายการที่มีอำนาจพิเศษในการควบคุมพลังงานของตัวเอง ฉันขอแนะนำให้ลูกค้าของฉันที่วันนี้สามารถโมของการบรรลุความสามัคคีภายในได้รับความมั่งคั่งความสำเร็จระดับมืออาชีพและส่วนบุคคลจำนวนมาก ฉันยังแนะนำให้ทุกคนที่จนถึงขณะนี้ไม่สามารถควบคุมชีวิตของพวกเขา อย่างไรก็ตามความพยายามของพวกเขาล้มเหลวที่จะบรรลุความมั่งคั่ง คุณควรลองใช้ Amulet Money และมอบความสุขให้กับเขา มาเรนย่าอายุ สี่สิบสี่ ปี เป็นเวลาหลายปีที่ฉันได้รับการตรวจสอบสิ่งที่ลูกค้าของฉันได้เก็บไว้ในดาวและบัตร เป็นเวลาหลายปีที่ฉันได้รับการหลงใหลกับพลังงานที่สะสมอยู่ในร่างกายมนุษย์ ตั้งแต่ฉันตัดสินใจที่จะซื้อเงิน Amulet สำหรับฉัน ฉันยังแนะนำให้ลูกค้าของฉัน แม้แต่ผู้ที่ไม่ได้รับการชื่นชอบจากดาวและการ์ดก็สามารถโมถึงความสำเร็จได้แล้ว ชะตากรรมของพวกเขาเปลี่ยนไปจากพระเครื่อง ฉันประทับใจมากฉันขอแนะนำ นางฟ้าของไอสเมนา ความคิดเห็นของลูกค้าเกี่ยวกับ Amulet เงิน ฉันได้ต่อสู้กับปัญหาทางการเงินเป็นเวลาหลายปี ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นหลังจากการตายของคู่สมรสของฉันเมื่อฉันถูกทิ้งไว้กับเครดิตที่ด้านหลังของคอของฉันแล แอเด็กสามคนที่ต้องสวมใส่อาหารและยังคงยกขึ้นสำหรับคนดี มันเป็นเรื่องยากฉันไม่ต้องการทำลายลงสักครั้ง ในตอนท้ายนักบำบัดโรคของฉันแนะนำโดย Money Amulet ฉันสั่งของฉันเองและเป็นเอกลักษณ์ ฉันพูดกับเขาเป็นเวลานานฉันรอจนประสบความสำเร็จในที่สุด หลังจากนั้นไม่กี่เดือนอำนาจของเขาก็นำความสุขที่แท้จริงมาให้ฉัน ฉันได้รับการชำระเงินจากบัญชีของสามีของฉันซึ่งฉันไม่มีความคิด ฉันจ่ายเงินกู้และออกไปข้างนอก ฉันขอแนะนำ มาเรียนา สี่สิบห้า ปี ทุกวันเป็นเรื่องท้าทายสำหรับฉัน มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพการทรยศของคู่ค้าระยะยาวและเหนือสิ่งอื่นใดการขาดแคลนเงินและการทำงาน ในเครือข่ายฉันได้พบข้อมูลเกี่ยวกับ Money Amulet ฉันตัดสินใจว่าฉันไม่มีอะไรจะเสีย และฉันไม่ผิด ฉันได้รับเงินเป็นจำนวนมาก ขีด เริ่มต้นจากงานที่ยอดเยี่ยมโดยการทำความรู้จักกับผู้ชายในชีวิตของฉันให้มีอารมณ์ดีขึ้น ในตอนท้ายฉันมีความสุข ขอบคุณทุกอย่างเพื่อเงิน Amulet ไวโอเลต้า สามสิบหก ปี แม่ของฉันบอกเสมอว่าโชคชะตาถูกบันทึกไว้ในดวงดาว ฉันเชื่อว่าเธอ แต่หลังจากหลายปีของความทุกข์ยากฉันตัดสินใจว่าฉันต้องเปลี่ยนชะตากรรมของฉัน ฉันตัดสินใจที่จะสั่งซื้อเครื่องรางเงินส่วนบุคคลของฉัน ฉันรอเป็นเวลานานแต่ก็ไม่มีผล ฉันยังคงยากจนในรูปของเงินสดและโชคดีได้ออกมาในหลายๆด้านแต่ก็ตัด มันทำงาน ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปดวงดาวผิดหรือตรวจสอบว่าฉันจะดึงมานานแค่ไหน ตอนนี้ฉันเป็นผู้หญิงที่มีความสุขที่สุดในดวงอาทิตย์ ฉันมีงานเงินและความรักในชีวิต ฉันขอแนะนำ เคท อายุ สี่สิบเอ็ด ปี เงิน Amulet มันคุ้มค่าหรือไม่ ความเห็นของเรา เครือข่ายมีวิธีการมากมายที่จะได้รับโชคลาภ บางคนถูกกฎหมายคนอื่นไม่ได้หนึ่งที่มีประสิทธิภาพและอื่นๆ น้อย Amulet เงินแน่นอนว่าหนึ่งในวิธีการเหล่านั้นที่ถูกกฎหมายปลอดภัยประการที่สองและประการที่สามมีประสิทธิภาพมากเป เล่นหลักฐานโดยจำนวนมากของความคิดเห็นในเชิงบวก ในความเห็นของเรานี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น คุณต้องจำไว้ว่ามียันจำนวนมากในเครือข่ายที่มีตัวตนและเงินเพียงอย่างเดียว เฉพาะเมื่อสั่งซื้อจากตัวแทนจำหน่ายที่เชื่อถือได้คุณจะไม่เสี่ยงต่อการโกง ด้านล่างเราให้ลิงก์ไปที่ร้านค้าซึ่งคุณสามารถซื้อของเดิม Amulet เงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เฉพาะตัวเขาเองซึ่งเป็นเอกลักษณ์และเหนือสิ่งมีชีวิตทั้งหมดของคุณจะรับประกันได้ว่าคุณจะได้รับการคุ้มครอง องค์อย่างเพียงพอ จากเครื่องรางที่ไม่เป็นของเดิมอาจแตกต่างกันไปตัวอย่างเช่นมีรูตรงกลางหรือรูปแบบอื่นที่ด้านนอกของเครื่อง องค์รางอย่าเสี่ยงกับมันและเลือกพระเครื่องเงินที่สวยงาม